ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเล่าค่ะ
คันปากอยากเล่าคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าที่จริงอยากให้ทานด้วยนะฮะตัวนี้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอพูดโซโซโน่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามีข่าวดีให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
แม่ อ่า ค่ะ
ครับ
โซโซโน่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่พี่ขวัญกับลูกเนี่ยคิดกันสองคนนะฮะแล้วก็พี่ขวัญมีปัญหาเรื่องไปตรวจสุขภาพ แล้วคุณหมอบอกว่าน้ำหนักเยอะ แล้วก็มีปัญหาตรวจภายในตรวจเลือดกับปัสสาวะแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
ปัญหาคือมีไขมันพอกตับ
โอ
อืม
ไขมันพ้อกตับถ้าทิ้งไว้นานๆมีโอกาสเป็นมะเร็งนะฮะ
มันไม่ดี
โอ้ยตายละ
สะสม
แล้วก็น้องต่อลูกพี่ขวัญเนี่ยหนักร้อยกว่าโลอายุน้อยร้อยโล
ค่ะ
เขาเลยมาคิดสูตรกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาแบบเขาเขาไปเป็นรับจ้างนู่นนี่ไม่ใช่นะฮะของเขาเองนะฮะ
คิด
อ๋อทำ
เขาเขา
เอง
เองกินเอง
คิดกันสองคนแม่ลูก
อืม
ค่ะ
แล้วก็ให้โรงงานผลิตแล้วก็ให้พี่ขวัญทานเองด้วยแล้วก็ลูกทานด้วยน้องต่อเนี่ยจากร้อยกว่าโลปัจจุบันเหลือหกสิบและปัจจุบันล่าสุดที่เจอเนี่ยห้าสิบห้า
อืม
โอ้โห
โอ้
พี่ขวัญจากอาการไขมันพอกตับเนี่ยดีขึ้นตัวเล็กลง
ค่ะ อืมอืม
อืม
นะฮะเพราะว่าเขาใส่เนี่ยสารสกัดไปเกือบยี่สิบตัวหลักๆที่พี่ขวัญบอกว่าใส่ไปก็คือสาหร่ายสีน้ำตาล
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยมันจะไปบล็อก burn แป้งไขมันนะฮะ
อืม
ส่วนของน้องต่อก็คือตัวเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะเขาจะใส่ L-Carnitine เร่งการเผาผลาญใครที่ทานโซโซโน่ไปเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันร้อนมันวูบวาบ
อืมอืม
มันเหงื่อออก
ค่ะ
อันนั้นคืออาการยังไงแม่
เพราะว่า L-Carnitine ไปเร่งการเผาผลาญ
อ๋อ
อืม
ต้นแขนต้นขาไขมัน
อืมอืม
ตรงหน้าต่างๆมันจะเหงื่อออกเพราะว่าตอนแรกพี่เต๋ากินเนี่ยเอ๊ะ มันเห็นผลเลยเพราะว่ามันรู้สึกว่าอยากออกกำลังกายเลยอะ
ค่ะค่ะ
เออ
เพราะมันไปเร่งการเผาผลาญอันนี้พูดจริงๆไม่ตอแหลนะฮะพูดจริงๆเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะซื้อหนึ่งกล่องพี่ขวัญเขาก็ขายสองกล่องเขาก็ขายแต่สามกล่องมันคุ้มกว่าครับ
อืม
อืม
คุ้มกว่ามากๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย สาม กล่องลดให้แบบจุกๆ จากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจรีบโทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมนะฮะสื่อสิงคโปร์
ข่าวดีข่าวดีอะไรเมื่อกี้แม่บอก
ข่าวดีเคาะรัฐมนตรีเคาะแล้ว
เอาข้อดีก่อน
อืม
เดี๋ยวเขาจะมีเงินเยียวยาให้ สามพันห้าร้อย บาทสองเดือน
อ๋อเท่ากับ
ใครใครได้แม่ใครได้
ก็คนคนที่ก็เขาก่อนไง
เจ็ดเจ็ดพันเหรอ
อ๋อ
บุคคลที่ลำบากตอนนี้
ยังไม่มีงานอะไรเงี้ยเนาะ
เออยังไม่มีงานหรือตกงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมครับ
ได้ สามพันห้าร้อย บาทสองเดือนนะฮะ
อ๋อ ดีจัง
เคาะแล้วนะฮะที่แรกดูจะได้
ค่ะ
สี่พัน แต่ไม่เป็นไรเขาก็ถือว่า
ยังช่วย
ยังดีแม่เออค่ะ
เขาก็ยังช่วยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะฮะ
อืม
ครับ
อ่ะสื่อสิงคโปร์โอ้ตายแล้วมาแล้วนะ
ใครโทรมาแม่
มาแล้วสื่อสิงคโปร์นะฮะรายงานนะฮะมีไวรัสใช่ไหม
ไวรัลแม่เออ
มีไวรัลเหรอฮะ
อืม
โพสต์ข้อความนะฮะอะไรอะไรหนุ่มจีน
หนุ่มจีน
หนุ่มจีนโพสต์สารภาพผิดต่อจางซียีดาราดังด้วยการเรียกว่า
ป้า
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 ใช
ป้าไม่เรียกว่าป๋าเหรอ
่
เออตอนแรกว่าจะป้า
รู้จักจางซียี่ไหม
นี่ไงคนนี้
จางซียี่เนี่ยเป็นนางเอกเรื่องจอมใจบ้านมีดบิน
อ๋อ
โอ
แล้วก็เล่นเรื่องอะไรนะเมมเมมเอาเอาเอาว่าเกอิชาหนังฮอลลีวูดเล่นกับไอ้นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
มิเชลโย
อุ้ยเล่นหลายเรื่องมาก
ไปโดนเรียกว่าป้าเหรอ
ไปเรียกว่าป้าโอ้เดี๋ยวนี้เด็กเดี๋ยวนี้มันก็เรียกป้าเรียกลุงกันหมดแล้วเนาะ
ใช่ ไปเรียกเขาว่าป้าไงแต่ว่าสำหรับประเทศ
เออ ก็คือไม่
เออ
เขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สุภาพ
มันดูเป็นการเหยียดเหรอ
ฮะ
ใช่เหมือนไปเหยียดเขาอะไรอย่างนี้นะคะคือสื่อสิงคโปร์เนี่ยเขามีการรายงานกันค่ะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันมีไวรัลที่มันเป็นกระแสบนแพลตฟอร์มหนึ่งที่ชื่อว่าเหวยป๋อนะคะคือเปรียบเสมือนกับเป็นทวิตเตอร์ในจีนเนี่ยแหละเขามี
อ๋อครับ
ฮะ
การเล่นกันเยอะแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งนะเป็นหนุ่มจีนเขาไปโพสต์สารภาพผิดค่ะกับการกระทำของเขาต่อจางซียี่ซึ่งเธอคนนี้เป็นดาราดังเลยด้วยการใช้สรรพนามเรียกเธอคนนี้ว่าป้านะคะแล้วเขาก็เลยเนี่ยมาสารภาพผิดเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาไปเขียนนะคะว่าคุณป้าครับยังจำได้ไหมว่าป้าทำอาชีพอะไรที่ต้นเหตุที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ไปโพสต์แบบนี้เนื่องจากว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะมันมีกระแสไม่พอใจในกลุ่มแฟนคลับของจางซียี่ว่าเธอเนี่ยเล่นหนังน้อยเกินไปไม่
อืม อืม ยังไง ครับ
เออเธอ
อ๋อ
ค่อยเห็นเลย
หายไปเธอหายไปเธอหายไป
หายไปใช่ไหม
ใช่แฟนคลับเขาก็เลยเหมือนกับว่าคิดถึงแล้วก็เรียกร้องอะนะคะก็เลยอยากให้เธอเนี่ยกลับ
อืม
อืม
มาเล่นหนังนั่นเองทำให้หนุ่มคนนี้เลยไปเรียกเธอว่าป้านั่นเองนะคะแต่เรียกป้าเลยแต่ว่าจริงๆแล้วจางซียี่อ่ะเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวคนนี้เขาโทรไปหาหนุ่มคนนี้บอกว่าจางซียี่เขาไม่ได้คิดอะไร
เรียกป้าเลย อืม เออ
เออ
นะเพราะฉะนั้น
แต่เขาก็โพสต์มาขอโทษเหรอ
ก็โพสต์ขอโทษอยู่ดีนั่นแหละค่ะอืม
สารภาพผิดไป เออคุณแม่เคยโดนเรียกว่าป้าไหม
เรียกลุง
เรียกลุงเลยเหรอ
<laughs> อันนี้หยาบคาย
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่ไม่โกรธเหรอแม่
ไม่โกรธโกรธทำไม
อืม
อ๋อ
อ่ะถ้าเรายิ่งโกรธเขายิ่งชอบ
เขาจะเรียกเรียกเรา
เออ
ใช
ใหญ่ๆเลย
แล้วก็โอเค
่
อืม
น้อมรับไป
เราเรียกลุงแต่ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเอ้ยลุงทำไมยังสวยอยู่ทำไมลุงผอมทำไม
เออ
เออ
ลุงหน้าเล็ก
เออ
เออลุงเออทำไมลุงสวยบางที
เออ
อืม
สวยกับแม่มันด้วยซ้ำไปเอ
เอ
นี
อเราก็ภูมิ่ใจเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะแต่อย่าอย่าเรียกอีเออแล้วกันนะ
อ
ใช่ใช่
ฮะ
เออ
เรียกลุงเรียกอะไรก็ว่าไปไม่ว่า
ใช่
ครับ
กันแล้วจะบอกว่า
ค่ะ
อืม
ของหนูเรียกเราเรียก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 อะไรเรียกเจ๊เรียกอะไรนะ
ไม่เรียกพี่
<laughs> อ่ะเหรอไม่ไม่ใช่เจ
เรียกพี่
วันนั้นฉันเห็นอีมาคาร่ามันเรียกอีเจ้นี่
โอมเหรอ
ไม่ใช่
เจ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 
เจอะไรเจโอมเหรอเจโอมไม่ใช่เหรอ
เจโอมเออ
เปลี่ยนสถานะแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอ
เออเปลี่ยนละ
เป็นเจ
เหรอเป็นเจ้เหรอแม่อ
มันเรียกคนเดียวแหละ
เออมาสคา
เออ
ืม
ร่าเขาก็โดนเรียก
เรียกว่าไงฮะ
เฮีย
เออ
อ่ะอาเฮียเหรอ
ไอ
ไอเฮียเหรอ
แม่
เอาเฮียออกเบี้ยดอกไง
อ๋
อ๋
ออกเบี้ยดอกให้คนในออฟฟิศ
อ
อ
กู้ไง
อย่างนี้เ
อ๋อ
ร้อยละยี่ไง
อง
อาเฮียหลีเออ
ค่ะ
อาเฮียหลีนะฮะเออ
<laughs> อ๋อเปลี่ยนสกุลแล้วนะอื
เปลี่ยนสกุลแล้วนะครับเอออาหลีเฮียนะอย่าไปผิดนะฮะเรียผิดไม่ได้นะฮะคุณแม่ชอบคุณแม่
ม อ่า ค่ะ
เฮียเฮีย
ชอบอาเฮียเฮียมักอ่ะ
เฮียมาร์ค
เออ
เออ
เจ๊วันนี้เจ๊ไปไหน
เออ
เคยดูหอแต๋วแตกใช่ไหมเวลาโกติมันเรียกจตุรงค์อ่ะเจ๊
เคยเคย อืม เออ <laughs> ดูบ่อยแหละ
ดูบ่อยไม่ใช่เหรอดูบ่อย
แต่ว่า
ชอบใจนะแม่
เจ๊แต๋วก็จะเรียกอ่าโกติไง
ว่า
อีแพนเค้กไงเออ
ไม่อีแพนเค้กไม่เท่าไหร่
อ๋อ
อืม
อืม
เจ๊
เออเจ๊
เจ๊เจ๊
เออ
แม่ชอบแม่ชอบ
เออบางคนบางคนเป็นกระเทยแล้วไปบวชเป็นพระเนี่ยก็ไม่
ชอบชอบชอบ เออ
ค่ะ
ว่ากันนะฮะแต่ว่าพวกเด็กๆเขาจะเด็กวัดหรือว่าลูกสาวจะหลวงเจ้
หลวงเจ
ใช่เขาเรียกหลวงเจ
หลวงเจ
อ่ะไป JYP บ้างพี่โอม
เจวายพี
อ่ะ
ต่อเลยค่ะ
เออจากหลวงเจไป JYP กับ
JYP
GOT เซเว่น เนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่าตอนนี้
ห้า
JYP ยืนยันว่า got เซเว่น ไม่ต่อสัญญามีผลนะ สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะ
โอ้
JYP Entertainment เองออกมามีการแถลงยืนยันว่า got เซเว่น จะหมดสัญญาการเป็นศิลปินภายใต้สังกัดภายในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ แล้วก็ทางทางเพจของ
อืม
JYP Thailand Official เนี่ยก็มีการระบุว่าสวัสดีครับ JYP Entertainment ครับทาง JYP ได้มีการปรึกษาหารืออย่างถี่ถ้วนร่วมกับเหล่า member แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการสิ้นสุดอของ got เซเว่น เรื่องของสัญญา
ห้า
ใช่ค่ะ
ว่าในวันที่ สิบเก้า นี้ก็จะสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสรุปว่า
อืม
JYP และเหล่า member ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะต่างปรารถนาดีต่อการถึงก้าวใหม่ในอนาคตที่ดีขึ้น
อืม
และได้เห็นพ้องต้องกันว่าจะไม่ต่อสัญญาออกไปอีกจ้า
อ๋
ก็คือ
กับ got เซเว่นนะ
อ
แยกย้ายกันไปทั้งเจ็ดคนนะ
อืม
จริงเหรอ
คะตอนตอนใช่ตอนแรกมีแค่ยุกยอมเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ายุบวงไปนั่นแหละค่ะ
อุ้ยแล้วเขาจะไปไหนอ่ะ ไปเป็นศิลปินเดี่ยว
อ๋อเหรอ
เป็นมันน่าจะอย่างนั้นส่วนใหญ่เขาก็น่าจะเดินในเส้นทางนั้นเนี่ยแหละเราต้อง
แบมแบม
โหแต่วงนี้หล่อหมดเลย
สังเกตว่าแบมแบมยังไง
ทุก
นะ
ใช
คน
โอ่
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของทางค่ายอะ
้
คุณแม่
อ๋อเหรอ
แม่อืม
ชอบใคร
ทั้งหมดเลย
ชอบใครล่ะ
สามารถที่จะมีอะไรกับแม่ได้
<laughs> แบมแบมดีกว่าคนไทยคุณแม่
โอ้แต่หล่อนะ
ใช่
อ่า
หล่อมากเลยอะแบมแบมอะที่
หล่อหล่อมากค่ะ
อืม
แรกตอนมาเกณฑ์ทหารก็เฉยๆแต่ตอนไปเต้นรวมกับน้องๆเกาหลีพวกนั้นนะอุ้ย
เป็นยังไง
หล่อหล่อหล่อ
ออร่าออร่า
มีออ
หล่อ
มา
ร่า
หล่อ
ใช
จับไง
หล่อเต้น่เก่งด้วย
โคเรีย
ค่ะ
เขาทำไมเขาเต้นเก่งจังเลยน้องแบมแบม
มา
เขาเต้นเก่งตั้งแต่เด็กแล้วแม่
อ๋อเหรอ
เป็นการเหมือนไป
เพราะว่าตอนเป็นเด็กอ่ะหนูก็ประกวดเต้นไง
เรียนด้วยแล้วก็ไปแข่ง
อ๋อ
หนูก็ไปเจอเขาก็ประกวดเต้น
อืม
อ๋อเห
เขา
ก็เลย
รอ
เต้นเก่งมากใช
ดึงไปเดบิวต์ไง
อ๋อเหรอ่ โอ้เก่งจริงเด็กคนนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
อ่ะฟาดแม่นะฮะฟาดมากแม่
อืม
ฟาดมากแม่นะฮะลุลากับผมทรงใหม่ขอแค่มั่นใจก็ทำทรงอะไรก็
<laughs>
อ่
รอด
มาใน
า
อืม
ลุคใหม่ละกันนะคะคือทรงนี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เขาฮิตกันเยอะนะ
ฟาดมากแม่
อ่า
ฟาดจริงๆนะนี่ทรงนี้
เอออู้
อืม
เลยนะผมสั้นดัดลอน
ใช่เหรอ รอดเหรอวะ
เฮ้ยแม่แต่ช่วงนี้เขาฮิตทรงนี้กัน
ทำไมล่ะแม่
ไม่ไม่ไม่โอ้ย
เยอะ ทำไมอะแม่
ลุลาเนี่ยเขาร้องเพลงกับตุ๊กตาหน้ารถเหรอ
ใช่ใช่อันนั้นเป็น
อี
ฉันจะ
เพลงที่ดังมาก
อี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 ตากล้องฉันคนหนึ่งนะชื่อไอจูนนะ
เป็นตุ๊ก
ทำไมแม่
ทำไมฮะ
มันกัด มันกัดกระเทยในช่องฉันนั่งนั่งรถไปด้วยกับมัน
ว่าไงอ่ะ
อ่า
อยากเป็นตุ๊ดที่นั่งหน้ารถ
<laughs> ไปแปลงเพลงพี่โอมชอบไม่ใช่เหรอชอบแปลงเพลงอ่ะ
แปลงเพลง อืมอ่ะน่ะน่ะ
แปลงเก่งนะคนนี้อะแม่ว่าไม่ได้
เออ
ยายอีนั่นหน้าผีมากนั่งโกรธใหญ่เลย
หรอ
เออ
อีจูนมันก็ขับไปอยากเป็นตุ๊ดที่นั่งหน้ารถดีกูนั่งข้างหลังไม่โดน
ให้นั่งข้างหน้าโดนเลยใช่ไหม
ข้างหลังนั่นก็ไม่เป็นไรเพราะเราเป็นผู้หญิงแท้
อ๋อก็เลยไม่ได้จะเป็น
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นตุ๊ด
ตูด เออโอเค
เอาตรงไหนไม่เป็นตุ๊ดตบปากตาม
เออ
เออ
อายุ ผู้หญิงชัดๆมดลูกก็มี
เออเออ
เออ
เออดมก็ใหญ่เอวยี่สิบสอง
เออ
โอ้โหเอวบางร่างน้อยค่ะ
ผมก็ยาวเออ
เออมาคาร่าก็เป็นผู้หญิงนะมีเนื้อมีนม
อืม
แล้วก็
มีอะไร
ไม่เป็นไรคุณแม่ไอเลยเหรอ
เผื่ออ้วก อ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน่ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้จัดให้แล้วค่ะ กับโปรคุ้มมากๆเลย รับไปเลย สาม กล่องนะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น นี่ที่ทักมานี่คือทักมาซื้อโซโซโน่นะ
โซโซโน่เลย
โซเขาสั่งโซโซโน่กัน
อ่ะ
เออ
ใช่ เอาเป็นว่าถ้าใครนะ
เสียงดังขึ้นเลย
อยากด่วนๆ โทรมาเลยดีกว่านะคะ
เบอร์ไหนจ๊ะ
ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ย้ำค่ะศูนย์แปด
ครับ
เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ค่ะ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าอะไรเนี่ย
ใบหน้างามสื่ออินโด วินเมธาวินบอกว่าสวยใช่ไหมน้องจอย
สวยเหมือนกับหน้าคล้ายกับซองเฮ
เฮ้ยจะ
อ๋อ
เคียว
สวยจริงหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนฮะ
ครับ
ค่ะ